สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ก็นั่งดูละครอยู่นะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยลืมเก็บดอกอัญชันค่ะ พอไปดูนะคะ คุณยายตัดทิ้งหมดเลยค่ะ ซึ่งมันขึ้นเองในกระถางนะคะ 4-5 ต้น แล้วก็ยิ่งหน้าฝนเนี่ยจะงามมากๆเลย แล้วก็ออกดอกทุกวันค่ะ ซึ่งป้าก็เก็บตากแดดไว้วันละเล็กวันละน้อยอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้นึกขึ้นได้ว่าจะไปเก็บปรากฏว่าคุณยายตัดทิ้งหมดเลยค่ะ เหลือไว้ให้ป้าแค่ต้นเดียวค่ะ แกบอกว่ามันรกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็แล้วแต่คุณยายเนาะ ป้าก็เหลือแค่ต้นเดียวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ ซึ่งต้นเดียวเนี่ยเขาก็ออกดอกเยอะนะคะ วันละ10ดอก 5ดอก 20ดอก เราก็เก็บรวบรวมตากแดดไว้ ตอนนี้ป้าก็เก็บไว้ได้ประมาณสักครึ่งถ้วยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำน้ำอัญชันมะนาวกันค่ะ ซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากๆ คนที่เป็นเบาหวานบำรุงสายตาลดไขมันในเลือด และที่สำคัญนะคะ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็ชะลอการเกิดด้วยล่ะค่ะ จะจริงหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> แต่ป้าก็ทานมาประจำก็ใช้ได้เนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ ยอตัวเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปค่ะ
นี่ค่ะ ต้นอัญชันนะคะ เขาขึ้นเองในกระถางบ้านคุณยายค่ะ ขึ้นมาหลายต้นเลยคุณยายตัดทิ้งหมดค่ะ ป้าก็ขอไว้1ต้นนะคะ เพื่อว่าเก็บดอกเขาค่ะ เราเก็บดอกเขาได้ทุกวันเลยแหละค่ะ มากบ้างน้อยบ้าง ป้าก็รวบรวมไว้นะคะ แล้วก็ตากแดดให้เขาแห้ง นี่ค่ะ เราไปตากแดดกันค่ะ ตากวันละนิดวันละหน่อยค่ะ รวบรวมไว้ก็ได้เยอะประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เราก็จะมาต้มน้ำอัญชันกันค่ะ ป้าใช้น้ำเปล่า 1,500 ml ดอกอัญชันแห้งประมาณครึ่งถ้วย ตั้งไปพอน้ำเดือดเนี่ยให้เขาเดือดต่อไปสัก 5 นาทีค่ะ ให้สีในอัญชันเนี่ยเขาออกมานะคะ แล้วเราก็เพิ่มน้ำตาลทรายลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบนะคะสำหรับความหวาน ป้าก็จะใส่ไปแค่ครึ่งถ้วยค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณสัก 2-3 นาที หลังจากนั้นก็นำไปกรองเอาแต่น้ำค่ะ ดอกอัญชันเนี่ยประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อต้านมะเร็งด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยชะลอริ้วรอยค่ะ <laughs> ดูแลผิวพรรณของเราให้กระชับเต่งตึงค่ะ นี่ค่ะ เราก็พักของเราไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะเข้าตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ ป้าถึงจะบีบมะนาวลงไป อย่าบีบมะนาวลงไปตอนที่น้ำอัญชันเขาร้อนๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้วิตามินซีที่อยู่ในมะนาวเนี่ยเขาสลายไป เวลาใส่น้ำอัญชันลงไปสีเขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ ขอบอกว่ามันชื่นใจจริงๆเลยล่ะค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะสำหรับใครที่มีต้นอัญชันอยู่กับบ้าน เก็บบำรุงรักษาไว้แบบป้าก็ได้นะคะ เก็บไว้ได้นานเลยล่ะค่ะ ประโยชน์ก็มากมายด้วยนะคะ ดีกับสุขภาพจริงๆ ที่ป้าชอบที่สุดก็คือช่วยชะลอริ้วรอยนี่แหละค่ะ ทำให้เราดูแก่ช้านะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ